สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ต้องขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญคือพี่ผมเองนะครับ <laughs> เช็คหน้ากล้องอ่ะเช็คหน้ากล้องเลยอายอายอาย นะครับ อย่าไปสนใจคนคนนั้นเลยครับเพราะอายครับ <laughs> มาก็ขอต้อนรับสู่เกม มาสไรเดอร์โฮเซ่ นะครับ เอาเลือก ดิเคตอ่ะ นี่ครับ จัดไปด่านแรก โดดถีบ
นั่นแหละตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมา
เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ผมถามเลย มาครับต่อเลย คนเสื้อแดงมันกวนผมครับ มาครับต่อไปเป็นเจ้าของชื่อเราครับ นี่เลยครับต้องสู้กับรุ่นเก่าครับ ตัวดาบครับ เอาไม่โดนโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดน โดน โดนอีกรอบ เออเออ เออเออ เด้งเด้งเอาเอา เออ เด้งเอาไม่เด้งเลยครับ นี่เออ เอาละครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ